อาตมาพระอาจารย์โกไสย หรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐี จันทวิชโช ก็เมื่อกี้มีโยมเขามาถามว่า ทำไมพระเนี่ยจะต้องมาฟ้องโยม ทำไมพระถึงไม่มีความเมตตา ทำไมพระถึงไม่วางอุเบกขา ก็เลยต้องตอบอย่างนี้นะโยม เวลาพวกโยมนี่แจ้งจับพระ ถ้าท่านไม่ดีก็แจ้งไป แต่ถ้าเกิดแจ้งเพื่อรังแกกลั่นแกล้ง หรือบอกเหตุหลายๆ อย่างเนี่ย ที่มันนำความเสื่อมเสียให้แก่พระภิกษุสงฆ์ โดยเดี๋ยวนี้เนี่ย เมื่อก่อนนี้อาจจะไม่มีสื่อออนไลน์ ไม่มีสื่อข่าว ไม่มี YouTube Facebook ที่สามารถลงได้แบบมีคอมเมนต์ที่ต่างๆ แล้วก็พูดว่าเป็นพระจะต้องมีเมตตา ไอ้คนที่ทำคอนเทนต์ ทำความเสียหายแก่คณะสงฆ์เนี่ย มันต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า คุณไปสร้างความเสื่อมเสียให้แก่สถานที่นั้นๆ โดยไม่มีความเป็นจริง กฎหมายเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อบอกว่าพระไม่จำเป็นที่จะต้องมาฟ้อง ทางพระอาจารย์นี่บอกแล้วว่า ในเมื่อคุณกล้าเล่น กล้าให้ความลงข่าวที่เป็นเท็จไม่เป็นจริง พระก็สามารถดำเนินคดีได้ สามารถดำเนินคดีได้ แต่ไม่สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหาย นั่นก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะโดนคดีแบบนี้เต็มๆ ส่วนความเมตตาเราจะต้องพิจารณาดูก่อน ว่าความเสียหายมันเยอะไหม ยิ่งคุณมาลงในเฟซ ใน YouTube TikTok หรือที่เป็นออนไลน์ต่างๆ เนี่ย มันกระจายไปทั่วโลกนะ ไม่ใช่มีแค่คนเดียว นั่นก็แปลว่าคุณหวังผล เป็นพระภิกษุสงฆ์ในประเทศไทยจะต้องปกป้องตัวเองจากข้อกล่าวหาที่ไม่มีความเป็นจริง แต่ถ้าเป็นจริง ก็แล้วแต่เวรกรรมของพระรูปนั้น เวลาพวกคุณคิด คุณก็ต้องคิดว่ามันมีสองด้าน คุณทำได้ พระภิกษุสงฆ์ก็ดำเนินคดีความได้ อย่าไปอ้างเลยครับว่าเมตตามันเสื่อมเสีย คนจะเริ่มถอยเยอะ